ธรรมมีการสอนน้อยเกินไป จึงทำให้ไม่เข้าใจในเนื้อหาและการสอนการวางแผน แนวทางแก้ไข ค้นหาเว็บไซต์เพื่อดาวน์โหลดเนื้อหาของหนังสือในวิชาที่สอน วางแผนในการเรียนสอนใหม่ ปริ้นรูปภาพเพื่อให้นักเรียนได้สนใจ มีการมีการตอบปัญหา เป็นคำถามแล้วให้คะแนนเพื่อให้นักเรียนได้สนใจ เนี่ยเลย ความสำคัญของการวางแผนการสอน เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ช่วยให้กิจกรรมการเรียนการสอนได้ตรงตามหลักสูตร ช่วยให้การสอนบรรลุอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยทำให้เป็นจัดการการสอนที่มีคุณค่า ช่วยให้การดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่สับสน ช่วยให้ผู้สอนดำเนินการได้ตรงตามเวลาที่กำหนด ช่วยให้ผู้สอนได้ตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ ช่วยให้ผู้สอนมีความมั่นใจในการสอนจากจากการวางแผนการสอนไว้ดี ช่วยให้ผู้สอนมีเอกสารเตือนความจำ ช่วยให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจในการเรียน เจตคติที่ดีแก่ผู้สอน ลักษณะของการวางแผนการสอน การวางแผนสอนระยะยาว เป็นการวางแผนการสอนแบบหยาบๆ ตลอดตลอดภาคเรียนหรือตลอดปีการศึกษา ผู้สอนจะต้องเตรียมการวางแผนดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ศึกษารายละเอียดให้ในหลักสูตรรายวิชาประกอบด้วยวัตถุประสงค์ทั่วไปของหลักสูตรขอบเขตเนื้อหาโดยย่อ หนึ่งจุดสอง จะเรียงลำดับข้อเนื้อหา หนึ่งจุดสาม จะเตรียมกำหนดการวัดผลการการเรียนตามแนวหลักสูตรเนี่ยตบๆเลย
เดี๋ยวได้
ช่วยกันไหม การเว้นการวางแผนการสอนระยะสั้น เป็นการวางแผนการสอนประจำ เป็นรายคาบรายคาบที่ทำการสอนหรือเป็นรายหัวข้อเนื้อหาประกอบด้วย หัวข้อเรื่องวัตถุประสงค์ทั่วไป วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม เนื้อหาสาระกิจกิจกรรมการเรียนการสอน ใบงาน การวัดและการประเมินผลครับ
ท่านวสันต์ ก็ได้นำ สัมมนา การสัมมนาผ่านไปต่อไปก็จะเป็นท่านที่สาม ท่านพระสำริด ก็จะได้นำสัมมนาเกี่ยวกับองค์ประกอบ ของ การวางแผนการสอนขอนิมนต์ครับ
กราบนมัสการ รานุเถระ ครับผม ทุกอาจารย์ กระผมพระสำริดทิติโก จะได้มาชี้แจงเรื่ององค์กร องค์ประกอบของการ วางแผนการสอน หนึ่ง ศึกษาและเตรียมทรัพยากรพื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง หลักสูตร หนึ่งจุดสอง ผู้เรียน หนึ่งจุดสาม สิ่งอำนวยความสะดวกอุปกรณ์สื่อต่างๆ สอง ขั้นกำหนดแนวทางและวิธีการสอน สองจุดหนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ สองจุดสอง กำหนดวิธีการนำเข้าสู่บทเรียนและการสร้างแรงจูงใจ สาม สองจุดสาม กำหนดวิธีสอน ในแต่ละขอบเขตเนื้อหาและวัตถุประสงค์ สองจุดสี่ กำหนดสื่อการเรียนการสอน สองจุดห้า กำหนดเวลาที่ใช้ในแต่ละขั้นตอน สองจุดหก กำหนดวิธีการประเมิน สามจุดไม่มี ขั้นดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน เป็นการนำสิ่งที่ได้ศึกษาจัดเตรียมไว้มาใช้ สี่ ขั้นการประเมินผล เป็นขั้นของการตรวจสอบว่า ผลปฏิบัติการที่ผ่านมาเป็นอย่างไร กระบวนการวางแผนการสอน หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรวัตถุประสงค์ทั่วไปขอบเขตเนื้อหา สอง ศึกษาผู้เรียน สาม กำหนด จุดประสงค์ เชิงพฤติกรรม สองจุดหก กำหนดวิธีการประเมิน สี่ กำหนดจุดเริ่มต้น เออ ตัวนี้เนาะ สี่ เลือกวิธีการสอน ตลอดจนสื่อการเรียนการสอน ห้า ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน หก ประเมินผลการเรียนการสอน เจ็ด ศึกษาข้อมูลย้อนกลับเพื่อนำปรับปรุงการสอนต่อไป การทำแผนการสอน การวางแผนการสอนระยะสั้นเป็นการวางแผนการสอนประจำวันหรือเป็นการวางแผนการสอนระยะคาบเรียกเราเรียกว่าแผนการสอน หนึ่ง ความหมายของการแผนการสอน คือการเตรียมการสอนเป็นลายลักษณ์อักษรล่วงหน้า หรือบันทึกการสอน ซึ่งกำหนดขั้นตอนการสอนที่ครูมุ่งหวังจะให้ผู้เรียนได้เกิดพฤติกรรมการเรียนรู้ในเนื้อหาและประสบการณ์ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดเอาไว้ สอง ความสำคัญของแผนการสอน หนึ่ง สำหรับใช้เป็นแนวทางในการสอน สอง ช่วยให้ครูมีคู่มือการสอนที่ทำด้วยตนเอง ทำให้เกิดความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน สาม ผลการผลงานวิชาการที่สามารถเผยแพร่เป็นตัวอย่าง สี่ ทำให้เกิดความวางแผนวิธีการสอน ห้า สำหรับชี้ให้เห็นแนวทางในการสร้างข้อสอบเพื่อประเมินผลการเรียน อาจารย์บอกให้จบแค่นี้
ครับทั้งสามท่านก็ได้สัมมนาการเตรียมความพร้อมของพระสอนเกี่ยวกับแผนการสอน ซึ่งท่านพระสมบัติญาณสัมปันโน ท่านก็ได้สัมมนาการเตรียมการสอน ตลอดทั้งประโยชน์ของการเตรียมการสอน และสิ่งที่ผู้สอนที่จะต้องรู้เกี่ยวกับการเรียนการสอน แล้วก็ท่านวสันต์ก็ได้นำเสนอ ไปเกี่ยวกับประเด็นปัญหา หรือว่าสาเหตุ ประเด็นปัญหาสาเหตุแนวทางแก้ไข ที่ได้ไปประสบพบเจอ ที่ได้ไปสอนนักเรียนได้ประสบปัญหาเจอมาก็นำมาเสนอมาสัมมนามาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ท่านพระสำริดท่านก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับองค์ประกอบของการเขียนการแผนการสอน เกี่ยวกับหลักสูตร หลักสูตรที่เราต้องสอน ต้องศึกษาผู้เรียน ต้องหาสิ่งประกอบในการเรียนการสอน ก็คือมีอุปกรณ์มีสื่อที่จะนำมาประกอบในการสอน เขาเรียกว่าแผนการสอน ดังนั้นกระผมก็จะได้นำมาสรุป ได้มาสรุปที่ทั้งสามท่าน ได้นำเสนอไปแล้วก็ได้จะมาสรุปความสำคัญของการเตรียมการสอนหรือว่าการทำแผนการสอน การสอน การสอนคือแนวทางในการใช้หลักสูตรของครู ถ้าไม่มีการจัดการทำแผนการสอนแล้วก็การใช้หลักสูตรหรือการจัดการเรียนการสอนก็จะเป็นไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง ก่อให้เกิดความเสียหายหรือเกิดความบกพร่องในการใช้หลักสูตร อันจะส่งผลต่อความล้มเหลวของหลักสูตรในที่สุด องค์ประกอบของแผนการสอนก็คือหนึ่งวิชาหน่วยที่สอน แล้วก็สองจุดประสงค์การสอน สามเนื้อหา สี่กิจกรรมการเรียนการสอน ห้าสื่อการเรียนการสอน หกการวัดและการประเมินผล ขั้นตอนในการเขียนแผนการสอน หนึ่งศึกษาและจัดเตรียมทรัพยากรพื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรในรายวิชาที่สอน เช่นจุดประสงค์รายวิชา คำอธิบาย รายวิชาเนื้อหา และกิจกรรมเสนอแนะ หนึ่งจุดสอง ศึกษาพื้นฐานผู้เรียน หนึ่งจุดสาม สำรวจทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมต่างๆ เช่นงบประมาณ อุปกรณ์ และสื่อการเรียนการสอนสถานที่ สอง ย่อเนื้อหาย่อย วัตถุประสงค์การเรียนรู้และจัดคาบเรียนให้เหมาะสมกับการสอน สาม ศึกษาแนวการสอนจากคู่มือครูต่างๆ สี่ เขียนแผนการสอน หลักการเขียนแผนการสอน หนึ่ง ชื่อเรื่อง หรือชื่อหัวข้อเรื่องย่อย สอง จำนวนคาบ สาม สาระสำคัญแนวคิดสำคัญ หรือความคิดรวบยอด เป็นประโยคสมบูรณ์